โอเค เราจะกลับมาต่อกับเกม Mad Father นะครับ ในส่วนเรื่องย่อยนะที่ชื่อว่า If ถ้าเกิดว่านะถ้าไม่มีความหมายอื่นนะครับ if if เนี่ย ซึ่งคิดว่ามันใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ ผมจะเล่นแบบเร็วๆแล้วกัน เร็วเร็วมากเลย <laughs> ในท่านในท่านในหญิงนะครับ ในน้อย คุณหนูนะ แล้วแต่เราจะเรียกเลย มันจะเธอจะหลบไป อ่ะฮะ โอเค ผมขยายหน้าจอลืมเลยฮะ ความ speedrun กำลังจะมาแล้ว อายะเป็นไงบ้าง เธอกำลังหลับอยู่เนี่ย ฉันจะปล่อยเธอไปสักพัก เออ เออ เธอจะเป็นอะไรใช่ไหม อย่าเพิ่งตะโกนไปเลย ฉันตายไปแล้ว โอเค นี่คือคุยกันระหว่าง มาเรียนะครับ กับผมทอง ก็ขอโทษด้วยที่ปามีดใส่ผมทองอ่ะ ทั้งๆที่ผมทองเป็นคนช่วยเหลือเราไว้ ส่วนคุณหนูเองก็คุยพึมพำกับตัวเองนะ ว่าอยากจะอยู่ด้วยกันน่ะ เมลฟี่บอกว่าถามใครมา ยี่สิบ นาทีเดี๋ยวนะ <laughs> อ๋อ สวัสดีครับนักวาด speedrun เลยเหรอครับ มาซะดึกเชียว ทำไมดึกอีกแล้ว ผมทองรู้สึกว่ารู้สึกแปลกนะที่อยู่ในห้องของผู้หญิง โอ้ย โมนิก้านะครับ หรือแม่ของอายะเนี่ยก็ฝากฝังให้ เอออยากให้มาเรียอยู่ด้วยกันกับอายะนะ อายะเดวิสเนี่ย เสียงอย่างดังเลยครับ มีอะไรมาคือเราตกใจนะว่าเสียงมันดังจริง เดี๋ยวผมพยายามปรับเสียงก่อนโอเค หวัดดีแคสดึกจัง เอ่อ ผมแคสรอบเย็นไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ speedrun ตกภาคนี้ภาคฟรีเนี่ยจะไม่มีเลยไม่เคยเล่น นักวาดนำไม่ได้นะ นักวาด แม้ว่าไม่เคยเล่นสปิริตของเธอต้องยังอยู่ ฉันจะลงไปที่ชั้นใต้ดินน่ะเราต้องเช็คห้องอื่นก่อนนะ อูมูบอกว่าเล่น ยี่สิบ นาทีจบ ฉะนั้นถ้ามันเกิน ยี่สิบ นาทีโทษอูมูเลยครับ ทำไมนายอยู่ที่นี่ล่ะ ดีจังเลยที่เจอนายแล้วปลอดภัยนะ แผลแผลถูกปามีดเนี่ยหายแล้วเหรอ น่าจะหายดีได้เร็วนี่ขอบคุณยาสำหรับนาย ขอบคุณนายสำหรับให้ยาเสีย <laughs> แล้วจริงๆแล้วนายเป็นใครเนี่ย นายไม่ได้มาจากคฤหาสน์ แล้วก็ไม่ดูเหมือนคนตายด้วยนะ ฉันก็แค่เป็นเซลแมน เซลแมนบุกบ้าน อ๋อสวัสดีครับสัทลานสวัสดีท่านแก่อีกครั้งเกมพ่อบ้านต้องบ้าให้สุดจนจบเกมไปไม่ได้เหรอไม่ทุกคน และหวัดดีทุกคน อูมูเซผมบอกแค่ว่า ยี่สิบ นาทียังไม่ได้รวมแกะหลง ไม่ให้ไปครับ เขาได้เห็นอะไรที่น่าประหลาดใจมากในคืนนี้นะคำว่ารักเนี่ยรักแท้มีอยู่จริง คำว่ารักเนี่ยผู้คนพร้อมที่จะต่อสู้กันอย่างบ้าคลั่ง ช่างโง่เง่าเสียจริงเลย ทั้งหมดนี้คือแกมีความสุข จะบอกว่าอย่างนั้นเหรอ อ้าวแล้วเป้าหมายของแกคืออะไรอ่ะเขาไม่มีเป้าหมายหรอก อ้าว ทำไมมันกลายร่างแล้วอ่ะ เขาแค่ชอบเห็นมนุษย์เนี่ยมีพฤติกรรมตอบสนองที่ไม่เหมือนกันนะฮะ แสดงว่าแกไม่ใช่มนุษย์ <laughs> เฮ้ยวับ แต่ว่าอาจจะสายเกินไปนะฉันเบื่อที่จะต้องสังเกตการเราตัดสินใจใหม่ละว่าหาความสนุกใหม่ๆ เรามั่นใจว่าเขาคนนั้นน่ะจะต้อง เป็นหนึ่งในพับเพจโชว์นะครับโชว์ตุ๊กตา นายคงรู้นะว่าเราเนี่ยเหมือนกับมนุษย์ คงไม่จะคงไม่บันเทิงหรอกถ้าโลกนี้เนี่ยเต็มไปด้วยแต่พวกบ้าคลั่ง แล้วถ้า คนดีๆเนี่ยกลายเป็นคนบ้าๆด้วย เราก็เลยไม่อยากปล่อยให้นายตายไป เออเออ สวัสดี คิดว่าถูกจีดี้ไปทำไม่ดีไม่ร้ายซะแล้วนักวาด เออ จริงด้วย พอนักวาดมาจีดี้ก็ไม่อยู่นะฮะ พอจีดี้อยู่นักวาดก็ไม่อยู่ เพิ่งเริ่ม stream จ้า แต่ part นี้เป็นส่วนเสริมของ Mad Father เออสำหรับใครก็ตามที่เพิ่งเข้ามาชมนะครับ เราอยู่ใน Mad Father ถูกแล้วล่ะ แต่ว่าหลังจากเล่นเกมจบเนี่ย ในเวอร์ชัน stream นะครับ มันจะมีส่วนที่เรียกว่า If ซึ่งจะเป็นเนื้อเรื่องต่อจากเหตุการณ์ในเกมเลยนะ ช่วงฉากจบ แต่ว่าเราเล่นเป็น เป็นผีผมบลอนด์ตัวนี้นะครับ เป็นมนุษย์ที่ถูกทดลองนะแล้วเราต้องทำอะไรก็ไม่รู้นะครับ เขาไม่ได้บอกเลยฮะ สวัสดีค่ะ มาทันไหมเออมาทันครับผม หลังจากนี้เนี่ย ถ้าเกมมันจบเร็วผมจะไปเล่น Camp Sunshine นะครับ ค่ายลูกเสือ ไม่ก็เล่น Silent Hill แหละ เพราะช่วงกลางคืนแล้วผมเล่นอยู่เกมประมาณนี้ทั้งนั้นนะฮะ สำรวจไม่ได้นะ นักวาดยังไม่รู้หรือว่า stream สดก่อนหน้าวันนี้มีข่าวลือว่านักวาดหายตัวไปคิดว่าเสีย จีดี้ เอ๊ะ <laughs> สวัสดีครับ กาเมะทีวี ทีวีของคนชอบเมะ อ้าว ตาลุงนั่นมาโผล่ในน้ำฮะ แกเจ้าหนุ่ม แกมาที่นี่เพื่อรับใช้เหมือนกันใช่ไหม เหมือนกับเราเลยล่ะ แต่ว่าเราไม่เหมือนคนอื่น เราถูกพามาเพื่อเป็นรับใช้ ไม่ใช่เป็นวัตถุดิบ แต่ว่านั่นคือย้อนกลับไปตอนที่ผู้หญิงคนนั้นน่ะ มีชีวิตอยู่ น่าจะหมายถึงโมนิก้านะครับ แม่ของอายาน่ะ ตอนที่โมนิก้ามีชีวิตอยู่ เขาก็เป็น เอ่อ คนรับใช้นะ แต่พอโมนิก้า โมนิก้าจากไป ก็กลายเป็นเหยื่อทดลองว่างั้น ตอนที่เราทำงานอยู่ที่เนี่ย เราก็เรียนรู้ธรรมชาติที่แท้จริงของครอบครัวนี้ เราก็เลยหนีด้วยความกลัวเท่าที่ทำได้ แต่ก็หนีไม่รอดอ่ะ คุณหมายถึงว่าโมนิก้าทำการล้างสมองพวกนักวิทยาศาสตร์ ไม่ว่าคนนั้นจะเป็นใคร เอ่อ ความรู้สึกที่เธอมีกับลูกสาวของเธอน่ะเป็นความจริง เธอเป็นแม่ที่ดี เออ นายจะคิดยังไงก็คิดไปเหอะ แสดงว่าโมนิก้าจะเป็นคนที่ร้ายกาจพอสมควรนะ เขาสามารถที่นี่ด้วยความเป็นมนุษย์นะครับ แต่อาจจะต้องกลับออกไปกลายเป็นแบบไม่ใช่มนุษย์แล้วนะ โอเค ตอนกลางวันก็ต้องมีธุระอะไรบ้างสิ เฮ้อ ใช่ใช่ นักวาดไม่ได้ถูกล่อลวงไปไหนนะ พรุ่งนี้จะไปเดินเล่นสำเพ็ง เห็นไหมว่างจนไปเดินเล่นสำเพ็งนะฮะ เธอเองอ่ะจะอยู่ข้างเราเสมอใช่ไหม เราเองก็คิด ว่าเราน่ะอยู่เพียงลำพังซะแล้ว ให้อภัยเราไหม โฮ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  สโนว์บอลก็เช่นกันนะ เธอเนี่ยจะเป็นสมาชิกของครอบครัวเรา สโนว์บอลคือแมวของอายะนะครับ พ่อถือเลื่อยวิ่งไล่จับลูกตัวเองเนี่ยวิ่งเร็วชิป สุดท้ายอายะก็ตื่นขึ้นมานะพร้อมกับ เออไม่ได้สโนว์บอลคือกระต่ายนะเมื่อกี้ผมพูดเป็นแมวนะครับ จริงๆคือกระต่าย ไปไหนแล้วอะ เราขอโทษด้วยนะที่คุณหนูเนี่ยเหมือนจะเขินอาย เราตัดสินใจที่จะออกจากคฤหาสน์หลังนี้น่ะ เราจะทิ้งอดีตของเราไป จะเริ่มชีวิตใหม่ ทำไมอ่ะนายไม่ประทับใจเหรอ ดูเหมือนนายไม่พอใจ เอ้ยระวังด้วยอ่ะผู้ชายตาแดงที่ใส่เสื้อโค้ทสีดำ หมายความว่า อย่าไปยุ่งนะ เขาอันตรายเกินกว่า เกินกว่าอะไรจ๊ะ แม้แต่กับนายหนูงั้นเหรอ อืม ฉันจะจำเอาไว้ เอาล่ะ นี่เป็นการจากลา อ๋อ โอเค ก็เป็นฉากจบของ Mad Father นะครับ ในส่วนของ Good Ending เมอร์ฟี่บอกตามไปเนี่ย เตรียมป้องกันตัวเองจากอายะไว้ด้วย อายะจะทำอะไรอ่ะ มันถือสโนว์บอลอยู่นะ แต่เรา แต่แต่แต่ นั่นสิครับ คือเรื่องนี้ยังจะปูต่อไปได้อีกเหรอ ประเด็นสำคัญในอีฟช่วงที่ผ่านมาคือ ชายที่ชื่อว่าเซลแมนเนี่ย มีบทบาทมากเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นการ ช่วยเหลือพ่อของอายะกลับคืนมานะครับ ไม่ให้ตาย แล้วก็มาคุยกับไอ้เนี่ยผมบอลอีก ผมทอง อ้าว นายจะไม่ไปกับเขางั้นเหรอ เออ ตุ๊กตาครับ ดูเหมือนว่าคำสาปเนี่ยจะยังไม่หายไปนะ ไม่ไปกับอายะงั้นเหรอ แกไม่เหงางั้นเหรอ เราไปกับทั้งสองคนนั้นไม่ได้นะ ถ้าพวกเขาเรียนรู้ว่าเรายังมีชีวิตอยู่เนี่ย เราจะรู้สึกเหมือนว่า เราทำให้พวกเขาเนี่ยต้องชดใช้ครับ ก็เลยอยากให้ ปล่อยไปนะให้พวกเขาเดินหน้าต่อไปในชีวิต ฮะตกลงว่าเป็นคนใช่ไหมไม่ใช่ตายไปแล้วนะผมทองอะ่ะ เออเนาะ ไม่งั้นเราจะต้องใช้ยาจากเซลแมนทำไมล่ะเพราะว่ามัน มันไม่ใช่คนตายอ่ะคือถ้าเป็นตุ๊กตาแล้วโดนปามีดอ่ะคงไม่ต้องใช้ยานะครับน่าจะมีชีวิตอยู่ต่อจริงๆแล้วนี่คือคนนะผมทองเนี่ย ถ้าคุณและอายะและมาเรียเนี่ยผูกพันกัน ก็คงจะได้เจอพวกเขาเร็วๆนี้แน่นอนนะครับสักที่หนึ่ง ตราบใดก็ตามที่เราอาศัยอยู่ในโลกใบเดียวเราคงปฏิเสธไม่ได้หรอกว่ามันอาจจะเกิดขึ้น ถ้าเจอกันอีกครั้งนะเธอจะทำอะไรล่ะถ้าอายะเนี่ยเดินทางเส้นเดียวเส้นเดียวทางกับพ่อนะ ฮะหมายความว่า จะให้ฉันหมายความว่าอะไรอีกยะ พวกเขาไม่ได้บอกงั้นเหรอว่าแอปเปิลน่ะจะหล่นไม่ไกลจาก เรือรบเฮ้ยไม่ใช่ <laughs> ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นนะครับ Apple don't far from the tree เฮ้ยเป็นไปไม่ได้นะ เธอเองก็รู้เนี่ยความเจ็บปวดดีกว่าใคร ในการคิดว่าอายะเนี่ยเลือกเส้นทางเดียวกับพ่อน่ะ ฉันก็หมายถึงว่าถ้าน่ะ if น่ะถ้า อ๋อผมเข้าใจความหมายของ if แล้วนะครับ โอเคถ้ามันเกิดขึ้นนะเราจะหยุดยั้งอายะเอง นายหยุดได้งั้นเหรอไม่ต้องห่วงเบบี โอเคโชคดีฉันเบื่อแล้วฉันจะนอนแล้วเนี่ย Good night Good night Good night นะครับชายที่ดี Good night ถ้า Good นางก็ Good lady อ้าวจบแล้วเหรอ ไม่ได้วิ่งหนีอายะ โอ้ยอุตส่าห์โอ้ย <laughs> นี่เป็นครั้งแรกเนี่ยที่ผมอยากเล่นต่อนะครับในส่วนของอีฟแต่ว่ามันจบไปแล้วนะผมนึกว่าจะได้เห็นอายะวิ่งถือเลื่อยอ่ะแล้วก็วิ่งไล่ฟันเราโหคงจะซาดิส เล่นแล้วเริ่มอินเลยครับตอนแรกผมนึกว่าธรรมดานะนี่ผ่านไปกี่นาทีเองสิบสี่นาทีเอง ทำเวลามาก เฮ้ยแต่อยากเล่นต่ออ่ะ ผมกำลังพากแบบเรือนได้ที่อ่ะ แกะแปลอะไรตื่นยังเนี่ยมาปุ๊บเลื้อยแล้วเนี่ยผมเพิ่งไปนอนมาครับ ชอบวิชาชีวะนะตอนไปเปิดบ้านที่มอเกษตรไปดูอาจารย์ใหญ่ทั้งแบบเปิดท้องและสมองโอ้ยน่ากลัว อาจารย์ท่านนั้นฟิก็เปลี่ยนใจสมัยครั้งแรกที่ได้จับสมองที่แช่ฟอร์มาลีนแล้ว ขอคะแนนด้วยขอคะแนนใช่ไหมตอนที่จับฟอร์มาลีนอะไรนั่นน่ะจับสมองที่แช่ฟอร์มาลีน สิบห้านาทีเอ็นแล้ว และใครบอกว่าให้ไปต่อตอนต่อไปเพราะว่ายาวแน่ๆ มีมีคนบอกเอาไว้อยู่ในตอนจบของ Mad Father บอกว่า Eve จะยาวนะ ไปต่อตอนต่อไป ปรากฏ สิบห้า นาทีนะฮะ ขอคะแนน เออ ก็สนุกดีอ่ะ ไม่ให้คะแนนอ่ะ ให้ให้ความให้ความสนุกแล้วกัน มันเกมสั้นๆนะครับ อืม มันน่าจะตื่นเต้นมากกว่าเนี่ย คือผมชอบช่วงท้ายๆของ Mad Father นะ ช่วงที่มีเสียงพากย์เสียงพากย์ของพ่อ อายออะไรอย่างเงี้ยน่ากลัวนะฮะ ผมคิดว่าเราให้คะแนนไปแล้วนี่ ในส่วนของเนื้อเรื่องหลัก ส่วนของ Eve ก็เป็นแค่เนื้อเรื่องเสริมย่อยๆแค่นั้นเองไปะจบ stream ครับ แนะนำว่าต่อด้วย Camp Sunshine จะได้ดู อาร์ พี จี Maker ที่ดุต่อเนื่องด้วย โอเค เดี๋ยวผมตัด stream แต่เพียงเท่านี้นะ แล้วก็ไปเจอกันใหม่ใน Camp Sunshine ครับผม ก็จบอีกไปอีกหนึ่งโปรเจกต์นะสำหรับ Mad Father พ่อบา อ๋อ แกบอกจะรอ Eve จบก่อนค่อยให้งั้นเหรอ เออให้สามเต็มห้าแล้วกัน สามหรือสี่เนี่ย แต่ผมชอบช่วงท้ายนะครับ ช่วงกลางจะออกน่าเบื่อหน่อยนึง นอกนั้นโดยรวมเพลินๆดีนะสำหรับ Mad Father ครับ มีความงงเกมจบแล้วเหรอคะ เดี๋ยวคุณเมย์ต้องไปเจอเกมใหม่เนี่ย เดี๋ยวผมปิด stream ตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับ แล้วไปเจอเกมใหม่ก็คือ Camp Sunshine ค่ายลูกเสือ <laughs> โอเค เราจะไม่ถ่วงเวลาครับ เราไปละ เดี๋ยวมา เดี๋ยวมา